มาโคได้ยาวๆอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปลองใช้ดูได้นะ ประดับที่ผมใส่ ตัวเกี้ยง เนี่ย ประดับไอเนี่ย ชุบชีวิตเนี่ย ใส่เข้าไปเลยสามอัน ยังไงก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปต้องไปลองแปดอีกที ให้มันหายข้องใจ ผมว่าเปิดไอรีนแล้วนะ ไอดีก็คือรอตั๋วฟรีอย่างเดียวเนี่ย ถ้าคุณมาแนวนี้เราก็ คุณรอตั๋วฟรีไปเลย อืม คุณ คุณมาแบบแนวการันตีห้ารอบเนี่ย โอเค น่าจะไอ้นี่ละ น่าจะเรียกว่าอะไรนะ น่าจะการันตีละ น็อก เพราะว่าเราพยายามคิดเลยว่าเราทำอะไรบ้างในเซิร์ฟ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ไอ ดี อื่นเราไม่เป็นนะ แล้วก็คิดว่าคนอื่นก็คงไม่เป็น ผมก็คือลองมาลองอีกทีดิ ตัวห้าใบ ว่าทำไมผมถึงเล่นไม่ได้ พอถึง ยี่สิบแปด วิเนี่ย ทำไมเกมมันถึงค้างตลอด ค้างแบบว่าเออเด้งออกไปหน้าจอมือถือเลย ทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรทั้งนั้น ถ้าคนไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้คุณไม่รู้หรอกครับ คุณไม่เครียดหรอกฮะ ถ้าคุณเจอคุณจะรู้เลย ว่ามันเล่นไม่ได้ ไอ้นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นรูนเป็นอีเล็กเซอร์ได้น่าจะดีกว่านะ เคลียร์ตัวอ่าเลสสี่เกี้ยงตัวมาโคอ่ะฟาร์มไม่ถึงสามสิบเลย ฟาร์มผมไม่คิดอะไรมากอยู่แล้ว ผมสามารถไปฟาร์มระดับง่ายระดับอะไรก็ได้ ตั๋วมันให้พอๆกันนะ มันต่างกันแค่พวกของนะ แล้วก็เวลา ถ้าคุณลองฟาร์มดูคุณจะรู้เลย ตั๋วดันพัฒนาตั๋วดันเลส drop แทบไม่ต่างกันเลย คือฟาร์มปกตินะ ไม่ใช่ออฟไลน์นะ ออฟไลน์ตกใจเลย <laughs> สิบชั่วโมงมีของอยู่หน้าเดียว อ่ะ เดี๋ยวจะดูนะ แต่แบบ multi มันเล่นได้ทุกอย่างได้หมด อืม แต่แบบเดียว เล่นไม่ได้
파괴석이 얼마 남지 않았어. 조금만.
อ้าว มาแล้ว คราวนี้มากดไอ้นี่บ้าง อืม ย่อยไปแล้ว ห้าโมงแปดนาที เรา เราลองให้มันหมด ได้รู้ว่าเออเพราะว่า ไอ ดี อื่นผมไม่เป็นไง ผมลองทุกอย่างแล้วไอ้นั่นเล่นไม่กี่เกมได้มาสามแท่งแล้ว ผมใช้ทีมที่ดีที่สุด กดไปเลย ลองกดอันนี้บ้าง ใช้อะไร อันแรกก็ได้ อืม สัญญาณมือถือ เดี๋ยวต่อไปผมก็ไปลองไอ้ประเภทเปิดสองไอ้เปิดสองหน้าจอ ไอ้เปิดแบบหน้าจอหน้าจอแยกอะ ในมือถือแบบว่าเวลาเราทำงานแล้วเราเปิดหน้าจอไอเดียเรียก หน้าจอเล็กๆไว้เราก็ประหยัดพลังงานอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวลองดู ให้ login ก็ login ได้ ไอ ดี Google เลยอ่ะ คือลองทุกอย่างแล้ว ไอ ดี อื่นก็ลองหมด เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนทุกอย่าง ทำไมถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือ เล่นต่อไม่ได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เล่นต่อไม่ได้ ผมมาโคได้หมดทุกดันแล้วดัน แต่ว่าดันเลสสี่ไม่เหลือแล้วอ่ะ ผมมาโคจนแบบเกลี้ยงแล้วอ่ะ เนี่ยนะผมไล่ทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าผมเหลืออยู่แค่นี้แล้วเนี่ย คือไอ้แต่ดันแปดเนี่ย ที่ตั๋วหมดเนี่ย คือ ผมหมดกวาดล้างเป็นร้อย ไม่รู้ว่าทำอะไรในเซิร์ฟผิดแล้วมันมาติดอย่างเงี้ย ไอ้ไวรัสที <laughs> ทำเหมือนลินเน็ตรีโวตอนผมเล่นเลยนะ ทำไอดีผมเป็น monster เนี่ยมีดดำนะ <laughs> damage critical พลังตี monster ไม่ตาย โอ้โห แบนไปซิยังจะดีกว่า คุณแบนไปเลย ลบไอดีทิ้งไปเลยแบบนั้นน่ะ เกม พี วี พี Open World โอ้ทำไอดีแบบว่าเป็นแบบนั้นแล้วใครจะเล่นน่ะ ดูอีก เดี๋ยวผมจะตัดต่อเสร็จผมส่งลิงก์มาให้ดูเลย เนี่ยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวมันต้องไป ผมไม่มีแอปอะไรนะในมือถือ เดี๋ยวผมจะย่อหน้าจอให้ด้วย ไอ้นี่คือสัญญาณเน็ตนะ มันต้องไป พอมันจะจบปั๊บมันค้าง มันไม่ยอมให้จบ คืออันนี้ เอ้ย มีตัว มีตัวฮิวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> กดทีไม่ที่สุดเลยสองทีเลย <laughs> ฮิวหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อมีอยู่ มีตัวฮิวอยู่สองตัว ใครก็ไม่รู้นะ เรียบร้อย ค้างแน่นอน